สวัสดี FC ทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้มานำเสนอเกงยีนลีวัยรุ่น 501 มือ 2 รหัส 88 ขนาดวัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 8.2 Made in ตุรกี ราคา 1,150 บาทนะครับ เป็นงานป้ายดำนะครับ เป็นกางเกงสีออกน้ำเงินนะครับ เข้มๆนะทุกคนนะ กางเกงตัวนี้จะออกเข้มๆนะครับ สวยๆนะครับ ตามในคลิปเลยนะ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการ ทางร้านเราส่งของทุกวันนะฮะยกเว้นวันหยุดราชการจะส่งของวันถัดไปนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ กางเกงยีนลีวัยรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะ รหัส 88 ขนาดวัดจริงเอว 34 ยาวทั้งตัว 41.5 ปลายขา 8.2 Made in ตุรกีราคา 1,150 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเรามาโดยตลอดนะครับ ที่อุดหนุนเรามาโดยตลอดนะครับหวังว่าคงได้รับความไว้วางใจจากท่านตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ